สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มอายุน้อย
ร้อยงานกลุ่ม
วันนี้เราจะมา present โมเดลเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียสเป็นชั้นของ lipid bilayer ที่ห่อหุ้มสารพันธุกรรมในเซลล์ยูคาริโอตค่ะ
ทำหน้าที่เป็นฉนวนทางชีวภาพ แยกส่วนของนิวเคลียสออกจากไซโทซอล และเป็นเนื้อเยื่อบางๆสองชั้นเรียงซ้อนกัน โดยมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ
องค์ประกอบแรกของเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสชั้นนอก เยื่อชั้นนอกจะต่อเนื่องกับ อาร์ อี อาร์ ส่วนเยื่อหุ้มชั้นในจะมีโปรตีนชนิดต่างๆฝังตัวอยู่ องค์ประกอบถัดมานะคะ คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสชั้นใน จะติดต่อกับ nuclear lamina ที่เป็น intermediate filament จะประกอบไปด้วยลามินหลายชนิด ได้แก่ A บี หนึ่ง บี สอง และ C ลามินจะทำหน้าที่เป็นตำแหน่งที่โครโมโซมมาเกาะ และทำให้โครงสร้างของนิวเคลียสอยู่ตัว ช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มสองชั้นเรียกว่า perinuclear space หรือช่องว่างระหว่างนิวเคลียส
Nuclear pore หรือแอนูลัสนะคะทำหน้าที่ในการควบคุมการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรม และสารอื่นๆ ระหว่างนิวเคลียสกับไซโตพลาซึม ซึ่ง nuclear pore ที่เชื่อมต่อกับ อาร์ อี อาร์ มีบทบาทในการส่งต่อรหัสพันธุกรรมออกนอกนิวเคลียสเพื่อสร้างโปรตีนต่อไปค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียสมีลักษณะเป็นเยื่อเลือกผ่านเหมือนกับเยื่อหุ้มเซลล์อีกด้วยค่ะ